นี้ก็ได้ว่าดูให้รู้จัก กิเลส ที่เรียกว่าตัวกูของกู ที่มีอยู่ข้างใน ให้ได้ กันทุกคน อย่ามัวแต่ฟังและจำ มันต้องเข้าใจ ขั้นเข้าใจแล้วต้องไปมองดูให้เห็น เพียงแต่จำก็ไม่พอเพียงแต่เข้าใจก็ไม่พอ ต้องไปมองดูให้เห็น จะยกตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งเช่นว่า ตาเห็นรูป แล้วเกิดจักษุวิญญาณ คือการเห็นทางตา ไอ้ตาไอ้รูปไอ้จักษุวิญญาณสามอย่างนี้มันทำงานกันด้วยกัน คือถึงกันก็เรียกว่าผัสสะ แปลว่าการกระทบ เมื่อเกิดจักษุวิญญาณก็ดูตัวจักษุวิญญาณให้เห็น เมื่อเกิดผัสสะมันก็ดูตัวผัสสะให้เห็น แล้วให้เห็นชัดเจนลงไปว่าผัสสะโง่หรือผัสสะฉลาด ถ้าในขณะแห่งผัสสะนั้นมีปัญญามีสติก็เรียกว่าผัสสะฉลาด ถ้าในขณะแห่งผัสสะนั้นมีแต่อวิชชามันก็เป็นผัสสะโง่ นั้นในวันหนึ่งเรามีผัสสะฉลาดกี่ครั้งเรามีผัสสะโง่กี่ครั้ง ก็ลองเอามาสังเกตใคร่ครวญทบทวนดู จนรู้จักผัสสะโง่และผัสสะฉลาดอย่างแท้จริง นี่ก็จะมีสันทิฏฐิโกหรือเป็นสันทิฏฐิโก ในตัวผัสสะนั้น ไม่ใช่ฟังพูดฟังเทศหรือจดไว้แล้วมันก็พอ มันต้องเอาไปศึกษาโดยการดู โดยการกำหนด รู้ ว่าผัสสะนั่นเป็นอย่างไร ผัสสะโง่เป็นอย่างไรผัสสะฉลาดเป็นอย่างไร ทีนี้เรื่องมันก็มีต่อไปว่า ผัสสะฉลาดคือผัสสะมีสติควบคุมมีปัญญาควบคุมนั่น มันทำให้เกิดเวทนาที่เป็นความรู้สึก ที่ฉลาดอีกเหมือนกัน คือเวทนาที่รู้สึกว่าโอ้นี่มันเวทนาอย่างนี้นะเวทนาอย่างนี้นะ เวทนาอย่างนี้เท่านั้นนะความรู้สึกอย่างนี้เท่านั้นนะ อย่างนี้เป็นสุขเวทนานะอย่างนี้เป็นทุกขเวทนานะเป็นสักว่าเวทนาเท่านั้นนะ และนี่ผัสสะมันฉลาดให้เกิดเวทนาฉลาด ถ้าผัสสะมันโง่มันให้เกิดเวทนาโง่ เกิดสุข แล้วก็ทำให้เกิดตัณหา ไปในทางความสุขเกิดทุกข์ก็มีตัณหาไปในทางความทุกข์ เวทนาโง่ย่อมทำให้เกิดตัณหา เวทนาโง่ทำให้เกิดตัณหาเกิดกิเลส แต่เวทนาฉลาดทำให้เกิดปัญญาให้เกิดความรู้ยิ่งๆขึ้นไปว่าเวทนามันอย่างนี้เท่านั้นนะ เวทนานี่สักว่าความรู้สึกเท่านั้นนะ อย่าให้มันโง่ไปหลงไหลในเวทนา นี่เวทนาที่ควบคุมอยู่ด้วยปัญญา ด้วยสตินั้นมันไม่ทำให้คนนั้นหลงไหล จนเกิดความอยากที่เป็นตัณหา ถ้ามันเป็นเวทนาโง่ของคนที่ปราศจากสติปัญญาเวทนานั้นก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าตัณหา ตัณหาแปลว่าความอยากด้วยความโง่ อยากหรือต้องการด้วยสติปัญญานั้นไม่เป็นไรไม่เป็นตัณหา แต่ถ้าอยากด้วยความโง่แล้วเป็นตัณหาทั้งนั้น เดี๋ยวนี้ผัสสะก็โง่เวทนาก็โง่มาไอ้ความอยากนี่มันก็โง่ ความอยากตามเวทนานั้นก็เป็น ตัณหา ถ้าเวทนานั้นสวย ไพเราะหวานหอมอะไรก็ตามมันก็อยากจะได้อยากจะเอา เหมือนจะขาดใจ ถ้าเวทนานั้นไม่สวยไม่ไพเราะไม่อร่อยไม่มันก็ ไม่อยากจะได้คืออยากจะไม่ได้อยากจะทำลายเสีย มันมีอยู่สองอย่างอย่างหนึ่งมันอยากจะยึดครองเพราะเวทนานั้นเป็นสุข อย่างหนึ่งมันอยากจะทำลายเสียเพราะว่าเวทนานั้นเป็นทุกข์ เนี่ยเวทนาโง่ทำให้เกิดความอยากที่โง่ คือมัวแต่จะมาอยากได้อยากเอาหรือว่าอยากทำลายเสีย นี่ความอยากที่โง่เรียกว่าตัณหา มีอยู่อย่างนี้ เราก็เคยอยากมาแล้วทั้งนั้นทำไมไม่ดูทำไมไม่ทำความรู้สึกให้มันชัดลงไปจริงๆว่าเมื่อมันอยากเหมือนกับว่าไฟเผานั่น มันเป็นอย่างไร เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เกิดอยู่ก็จริงแต่ว่ามันก็เคยเกิดมาแล้ว พอที่จะเอามาศึกษา หรือเอามาชิม ชิมดูใหม่ก็ยังได้ แล้วเผื่อว่ามันจะเกิดต่อไปข้างหน้า เราก็ยิ่งมีสติระวังและรักษา เพื่อจะไม่ให้มันเกิด นี่ขอให้รู้จักตัณหา กันเสียบ้าง คำว่าตัณหานั่น สำหรับในภาษาไทยนั่น ความหมายมันแคบ และความหมายเป็นในทางต่ำทราม คือหมายถึงตัณหาในทางเพศอย่างเดียว แต่ว่าตัณหาในภาษาบาลี ในภาษาธรรมะนั้นมันกว้าง คือมันหมายถึงความอยากด้วยอำนาจของความโง่ทุกชนิด อยากได้ ก็เป็นตัณหา อยากเป็น ก็เป็นตัณหา อยากไม่ให้เป็น มันก็เป็นตัณหา เพราะว่าอยากทั้งหมดนี้มันอยากด้วยความโง่ แต่ถ้าอยากได้สติปัญญาสมบูรณ์มันเป็นอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ตัณหา มันเป็นความดำริใฝ่ฝันต้องการที่ควรกระทำก็อาจจะกระทำไปตามที่มันควรจะทำและไม่ให้โทษ เดี๋ยวนี้เป็นความอยากของความโง่ ไปอยากข้าวมันก็เป็นทุกข์ เพราะว่ามันปรุงแต่งให้เกิดความรู้สึกตัวกูของกู เนี่ยมาถึงจุดที่จะเกิดตัวกูของกูคือว่ามีความอยากอย่างโง่เขลาที่เรียกว่าตัณหา นี่มันเป็นกฎของธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติ ถ้ามันมีความอยากอย่างโง่เขลาที่เรียกว่าตัณหาแล้ว สิ่งนั้นมันจะปรุงสิ่งใหม่ขึ้นมาคือความรู้สึกว่าเป็นตัวกูผู้อยาก เกิดความอยากก่อนแล้ว เป็นไปแรงกล้าแล้วก็ปรุงความรู้สึก ขึ้นมาเป็นผู้อยาก ผู้อยากนั้นไม่ใช่บุคคลตัวตนไหนที่ไหน เป็นความรู้สึกนึกคิดอย่างโง่เขลา ที่ปรุงขึ้นมาจากความอยาก ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วก็จะเข้าใจว่าไอ้ตัวกูของกูนั่นมันเป็นเรื่องลมๆแล้งๆไม่มีตัวจริง ต้องเป็นความคิดที่ปรุงขึ้นมาจากความอยากคือตัณหา มีตัณหาแล้วก็จะเกิดอุปาทานยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูว่าของกู อันนี้มันเป็นภาษาธรรมะเป็นความจริงทางจิตใจ มีความอยากก่อนแล้วจึงเกิดตัวผู้อยาก มันผิดกับหลักภาษาธรรมดา ถ้าเป็นในลอจิกของเรื่องธรรมดาธรรมดา มันต้องมีผู้กระทำก่อนแล้วจึงจะมีการกระทำแต่นี่มันเป็นเรื่องของธรรมะที่จริงกว่านั้นคือมันไม่มีตัวผู้อะไรที่ไหนเลย มันมีความอยาก แล้วก็ปรุงความรู้สึกว่าผู้อยากขึ้นมา เนี่ยตัวกูของกูเกิดหลังจากตัณหาหรือจากความอยาก เมื่อไรมีความอยากอย่างโง่เขลาที่เรียกว่าตัณหา แล้วก็สังเกตด้วยดีจะพบว่าไอ้ความรู้สึกต่อมา